สวัสดีเด้อพี่น้องป้องไปสุขุสุคน ลุงป้าอาอาหน้าเบ้าหน้าสาว ผู้ติดตาม ลาวสามัคคีพี่น้องมื้อนี้ได้โอกาสลาวสามัคคีออกตะเช้าเด้อพี่น้องเด้อ แล้วตะเช้าแล้วเร็วก็ได้ไปเร็วพี่น้องเดินเร็ว เมื่อวานก็เดินดีอยู่กับจังมันได้เท่าใดดอกก็จำบ่ได้พี่น้อง มื้อนี้ก็ปล่อยต่อแล้วพี่น้อง เอาเบิ่ง หน้าปกก่อนเนาะพี่น้องเนาะปวดวิหาร ภายในก่อนเบิ่งกับอันเก่านั่นล่ะพี่น้องแต่ว่าเบิ่งบ่ให้ เพื่อบ่ให้พี่น้อง นั่นจะซื้อดอกไทยให้พวกพี่น้องเบิ่งกระตุ้น พี่น้องผู้ที่ตามไปซื้อดอกให้เบิ่ง เบิ่งภาพเบิ่งหยังซื้อดอก พี่น้องเบิ่งภาพ พระใหญ่งามๆสวยๆเสร็จแล้วพี่น้องเอ้ยยังจะฉลองปีหน้าได้ฉลองแล้ว ข้างเหลือข้างล่าง กับท้าวเวสสองสอง ท้าวเวสกับที่สร้างอีกสอง เริ่มที่สร้างท้าวเวสแล้วบัดนี้จักน้อยก็สร้างท้าวเวสขึ้นแล้วพี่น้อง เสร็จสมบูรณ์กันแล้วเลาะ ปลายปีหกแปดพุ่นละพี่น้องหกเก้าก็ฉลองเลยนะพี่น้องเนาะ จังมาเที่ยวกันเด้อพี่น้องเด้อ เที่ยวงานเที่ยวการกัน ปีหกแปดฉลองยิ่งใหญ่แล้วพี่น้อง ได้หมอลำคณะดังๆไว้คณะหนึ่งแล้วยังว่าท่านบอกเราอำไปก่อน ให้พี่น้องรอลุ้นก่อน ตกได้ปีฉลองจังสิบอกว่าเป็นคณะใด ดังสุดๆเลยเดี๋ยวนี้ เอาได้คณะหนึ่งแล้วยังอีกอยู่สิหาอีกอยู่ ตกลงกันสิเอาคณะใดกันแท้แต่คณะที่พี่น้อง ที่ตามเขายังดังๆนี่ได้แล้วบอกไว้แล้ว เดี๋ยวจะสิบอกว่าเป็นคณะใดตอนนั้นเนาะพี่น้องเนาะเอาบัดนี้พี่น้อง ไปเบิ่ง ลาวสามัคคีต่อกัน มาพี่น้องบัดนี้มาเบิ่ง ลาวสามัคคีต่อพี่น้อง มื้อวานนี่บ่ อันนั้นเลยพี่น้องเอ้ยมื้อมื้อวานนี่เลย ได้รูดเดียวพี่น้องขออภัยนำหลายๆแต่เก่าบ่เคยเป็นจังซี่บัดนี้มื้ออื่น มื้อแลงก็กู้ขึ้นได้ดอกพี่น้องมื้อแลงกู้ขึ้นให้ได้อพี่น้องเด้อ เคยมี ได้อันเดียว มีเท่านี้นะพี่น้องโดนแล้ว ขออภัยหลายๆได้รูดเดียว เปลี่ยนสถานที่เด้อพี่น้องเด้อสิว่าเป็นหยังคือเห็นแต่ไร่กระเบียง ลงมาอยู่ข้างล่างแล้วพี่น้อง เลยมาอยู่ข้างล่างก็เลยเป็นปูกระเบื้อง เลยบ่เป็นศีรษะบ่อยู่เทิงห้อง เป็นไร่กระเบื้องเลยพี่น้องเนาะ มื้อวานนี้ลาวสามัคคี วันที่สิบห้า มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เขารุ่นเดียวพี่น้องเขาตะลาวสามัคคี ลาวอาเซียนลาว สามัคคี วี ไอ พี ลาว วี ไอ พี ลาวสตาร์ลุดซีลาวพี่น้อง ขออภัยหลายๆก่อนสิไปเบิ่ง วันที่สิบหกมื้อนี้ก็เบิ่งวันที่สิบห้าก่อนไปจังใดมาจังใดแน่นอนพี่น้องเนาะ ลาวสามัคคีวันที่สิบห้ามีนาสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ จะคูวิ่งเด่นหาล่องศูนย์เข่าศูนย์พี่น้อง ได้ศูนย์ศูนย์พอดีเลยพี่น้องได้ศูนย์สองตัว แล้วก็มา เล่าอาเซียนหลุด ลาวสามัคคี วี ไอ พี การหลุด ลาว วี ไอ พี การหลุด ลาวสตาร์ วี ไอ พี การหลุด เอาพี่น้องบ้านนี้มาเบิ่ง วันที่สิบหกเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เด้อบ่บ่หลายอย่าห่าง ที่สิบหกสิเป็นตัวใด มาตัวใดแก้มือพี่น้อง ลาวสามัคคีวันที่ สิบหก ที่สิบหก นี่จะลมพัดที่พี่น้องไปลงมาอยู่ล่างลมพัดลมแห้งก็บ่เป็นหยังหรอก พัดไปก็มือเต็งไว้กันดอกนะพี่น้องเนาะ ที่สิบหกมีนาสองพันห้าร้อย หกสิบแปด อ๋อยับลงอีกจักหน่อยก่อนพี่น้องยับกล้องอีกก่อน กล้องอยู่สูงเกิน สามร้อย สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลาวสามัคคีจับคู่ สามหก สามหก ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ห้า วิ่ง วิ่งศูนย์หนึ่ง จับตำแหน่งผิดจ้ะพี่น้อง เคยเอาไว้ท้าย ลงตำแหน่งผิดแล้วเอาจังสีแล้วเนาะพี่น้องเนาะ วิ่งศูนย์หนึ่ง กลมศูนย์ กลมศูนย์หนึ่ง ล่องศูนย์ห้า ล่องสามหก กูวิ่งเด่นหนึ่งล่องศูนย์ ลาวอาเซียน ลาวอาเซียนลมก็พัด ลาวอาเซียน ลาวอาเซียน จับคู่จับคู่หนึ่งเจ็ดหกหนึ่งวิ่งหกหนึ่งวิ่งหกหนึ่งกลมหกหนึ่งล่องหนึ่งเจ็ดคู่วิ่งเด่นหนึ่งล่องหกลาวสามัคคีที่ วี ไอ พี วี ไอ พี จับคู่ เจ็ดแปด ห้าหก เอามาบังอันนี้เพิ่นเฮ็ดหยังลูกว้ายอย่าบังเพิ่นอย่าบังเพิ่นอย่าบังเพิ่น ห้าหก เอาเราได้พี่น้องบานนี้ จอมกวนมาแล้วได้บานนี้ ห้าหก ไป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  มันจะกัดกันจะกัดกันห้าหก ห้าหกออกไปออกไป วิ่ง อย่าเข้ามาหากันอย่าเข้ามาหากันอยู่คนละหม่อง วิ่ง ห้าหก วิ่งห้าหก คมห้าหก ล่อง เจ็ดแปดคู่วิ่ง เด่นหกรองห้า ลมก็พัดกระดาษพี่น้องเอ้ยเนี่ย คนที่เทิงมันลาว วี ไอ พี จับคู่ หกห้า สามแปด สามแปด แปดเจ็ด แปดเจ็ดวิ่ง แปดเจ็ดวิ่ง วิ่งแปดเจ็ด กลมแปดเจ็ด ล่องสามแปดล่องหกห้า กูวิ่งเด่นเจ็ด ล่องแปด ลาวสตาร์ สตาร์ วี ไอ พี สตาร์ วี ไอ พี จับคู่ จับคู่ สามสี่ เก้าห้า สองสาม สองสาม วิ่ง วิ่งเก้าห้า วิ่งเก้าห้า กลมเก้าห้า ล่องสามสี่ ล่องสองสาม คู่วิ่งเด่นเก้าล่องห้า โอ้ ปีคน กุม หกหก ศูนย์ เก้าสาม สี่ สี่เก้า เก้าสาม สี่เก้าแปด แปด สองสอง สองสาม แปด ไล่ ตาขุน พารวย เอาแคปหน้าจอแคปหน้าจอพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้ว อย่าลืมแคปหน้าจอให้ผู้นำในเด้อเป็นกำลังใจให้ผู้นำ ลาวสามัคคี วันที่สิบหก มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจับคู่พี่น้อง วันนี้ลงมา จัดทำอยู่ตารางแล้วหน้าห้อนแล้วอยู่เทิงบ่ได้ จับคู่ ลาวสามัคคี สามหก ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ห้า วิ่งศูนย์หนึ่งกลมศูนย์หนึ่ง ล่องสามหกล่องศูนย์ห้าคู่วิ่งเด่นหนึ่งล่องศูนย์ ลาวอาเซียน หนึ่งเจ็ดหกหนึ่ง วิ่งหกหนึ่งกลมหกหนึ่งล่องหนึ่งเจ็ด คู่วิ่งเด่นหนึ่งล่องหก ลาวสามัคคี วี ไอ พี เจ็ดแปดห้าหก วิ่งห้าหกกลมห้าหก ล่องเจ็ดแปดคู่วิ่ง เด่นหกล่องห้า ลาว วี ไอ พี หกห้า สามสามแปด แปดเจ็ดวิ่ง แปดเจ็ดกลมแปดเจ็ดล่องหกห้าล่องสามแปดคู่วิ่งเด่นเจ็ดล่องแปด ลาวสตาร์ วี ไอ พี สามสี่เก้าห้า สองสามวิ่งเก้าห้ากลุ่มเก้าห้าล่องสามสี่ล่องสองสาม คู่วิ่งเด่นเก้าล่องห้า อ่าพี่น้องไปเข้ามาแล้วก็ให้โชคหมานโชคหมานเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ย้ายลงมาทำอยู่ที่ล่างสิแปลกใจคือเห็นลายกระเบื้อง ลงมาทำอยู่ข้างล่างแล้วพี่น้องมันห่อนอยู่ข้างเทิง ผู้ใดเข้ามาแล้วก็โชคดีโชคดีเด้อพี่น้องเด้อเฮงๆปังๆกัน ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกผู้ทุกคน เงินในน่องท่องให้ไหลพี่น้องจะเจ็บอย่าจนพอกันอีกเทื่อนึงกับมื้ออื่นพุ่นละพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดี